คุณโชคชัยเริ่มเลยพอดีมีคนเข้าใจว่าพระหล่อโบราณเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือเข้าใจว่ามีบล็อกหุ่นเทียนเนี่ยแต่ละหุ่นเทียนเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหรอกเพราะมันมันหล่อทีละองค์ ถูกไหม
อ่าใช่ครับผม
อ่าแต่ว่าคนที่โพสต์เนี่ยนะครับที่บอกไปจะไปยึดที่พิมพ์ได้ยังไงในเมื่อแต่ละองค์ก็มีมีบล็อกของมันเพราะฉะนั้นมันมีการผิดเพี้ยนในพิมพ์มันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องยึดที่พิมพ์ยึดที่เนื้อก็พอเพราะเนื้อเอาเอาแค่ความเก่าของอ่ะสมมติขันลงหินมาใบนึงเอาเนื้อพระงั่งมาเทียบอ่ะใกล้เคียงกันคือแท้อะไรเงี้ยคือเขาดูลักษณะนั้นส่วนใหญ่นะเขาคือแบบไม่จำเป็นต้องยึดที่พิมพ์เราก็เลยวันนี้เราก็เลยต้องมาคุยกันว่าทำไมมันถึงต้องยึดที่พิมพ์เพราะว่าการที่คุณจะมีบล็อกหุ่นเทียนหลายๆบล็อกออกมาเนี่ยหล่อทีละองค์อ่ะมันต้องมีบล็อกต้นฉบับก่อนถูกไหม ก็คือเบ้าหล่อประกบมันจะมีสองข้างแล้วประกบกันถูกไหมคุณโชคชัยและเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตะเข็บเนี่ยก็มีการแต่งหุ่นเทียนให้ตะเข็บเนี่ยมันเรียบร้อยเก็บงาน
อ่า ใช่ก่อนที่จะก่อนที่จะเอาพวกน้ำดินขี้งัวเนี่ยมามาพอกก็หุ่นเทียนแล้วจะเอาพวก
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขั้นก่อน
อืม
ไอ้ตัดดินขี้วัวก่อนเดี๋ยวจะมีดราม่าเดี๋ยวไอ้ดินขี้วัวมันได้ใช้แน่เอาเป็นว่าเรามาประกบปุ๊บแล้วก็มาแต่งให้มันเป็นบล็อกหุ่นเทียนหนึ่งหุ่นเทียนถูกไหม
อ่ะ อ่า อ่า แต่งให้เป็นบล็อกหุ่นเทียนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอแบบที่มันเป็นบล็อกหุ่นเทียนเนี่ยมันอาจจะโดนความร้อนมันอาจจะย่นมันอาจจะบิดยังไงก็ได้ถึงบอกให้ดูพิมพ์เป็นหลักไงบางคนบอกว่าไม่ต้องดูพิมพ์แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าถ้าไม่ดูพิมพ์เอาคำนี้นะถ้าไม่ดูพิมพ์คุณจะรู้ได้ไงว่างั่งที่คุณถืออยู่มันคือพิมพ์อะไร
พิมพ์อ่ะมันอาจจะผิดเพี้ยนได้ถามว่ามันจะผิดเพี้ยนได้บ้างเล็กน้อย
อ่าถูกต้องครับผม
มันจะผิดเพี้ยนได้ตอนขั้นตอนการถอดหุ่นเทียนเท่านั้นแต่ว่าจะไม่ผิดเพี้ยนจากต้นฉบับเดิมที่เป็นหินมีดโกน
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณคุณต้องแยกแยะก่อนนะครับว่ายึดพิมพ์เนี่ยเรายึดพิมพ์ที่หินมีดโกนแล้วก็มาดูการถอดพิมพ์จากหินมีดโกนมาเป็นหุ่นเทียน
ถูกต้องครับ
อ่าถูกไหมและจากหุ่นเทียนเนี่ยแหละที่มันจะมีการผิดเพี้ยนได้แต่ละองค์ไม่เหมือนกันเนี่ยมีบ้างแต่ว่าคุณก็ต้องยึดแบบหินมีดโกนและเอามาดูพิมพ์ในหุ่นเทียนว่ามันมีการผิดเพี้ยนไปจากเดิมต้องดูรูปทรงรูปลักษณ์เอกลักษณ์แล้วก็เขาเรียกลายมือศิลปะเชิงช่างที่แกะลงในแม่พิมพ์
มันอาจจะว่า ใช่บางคนบอกว่ามันอาจจะมีตำหนิตรงนู้นตรงนี้มันเกิดจากการแกะหุ่นเทียนช่างที่เขาแกะผิดพลาด
แกะผิดพลาดหรือทิ้งร่องรอยเอาไว้ที่หินมีดโกนเพราะฉะนั้นเมื่อหินมีดโกนเอามาถอดเป็นหุ่นเทียนเมื่อไหร่ไอ้ตำหนิในหินมีดโกนนั้นก็ติดไปกับหุ่นเทียนด้วยถูกไหม
แกะ ใช่ อ่า ใช่คนโบราณเขาเรียกว่าตำหนิในพิมพ์
เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณบอกว่าโอเคฉันไม่ดูตำหนิในพิมพ์ฉันไม่ดูพิมพ์ผมบอกเลยอ่ะคุณบอกคุณไม่หลงทางอ่ะมีโอกาสได้แท้มีครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณพลาดเจอพิมพ์แปลกๆเจอพิมพ์ที่มันมีการถอดพิมพ์ ที่เอาของแท้ไปถอดอ่ะยังไงคุณก็ไม่รอด
ไม่รอดครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ยึดพิมพ์แล้วงั่งมีอายุประมาณอย่างน้อยสี่ห้าร้อยปีสองสามร้อยปีก่อนที่คุณจะดูโลหะคุณต้องดูพิมพ์ว่ามันถูกหรือเปล่าเขาเรียกพิมพ์ก็คือลักษณะการสร้างในยุคสมัยนั้นๆจริงปะล่ะเออเขาเรียกว่าดูพิมพ์ถูกก่อนแล้วค่อยดูเนื้อโลหะถ้าพิมพ์
อืม
แล้วเนื้อโลหะไม่เก่ามันมันก็จบครับผมมันก็เก๊
ผมว่านะไอ้คำว่าโลหะไม่เก่าผมเข้าใจคุณโชคชัยนะเพราะว่าเราดูในเชิงลึกเก่งกว่าพวกเขาแต่บางคนน่ะก็ดูเนื้อโลหะเก่าเกิดจากการทำไม่เป็นเช่นการหมักผิวการใช้งานธรรมชาติมาบางทีก็มันก็ทำให้ผิวเก่าได้สำริดทองดอกบวบเนี่ยเป็นอะไรที่โดนความเค็มโดนความเป็นกรดเป็นด่างมันเปลี่ยนสภาพได้ง่ายบางคนยิ่งคุณบอกคุณไม่ยึดพิมพ์แล้วคุณเห็นไหมตามสายง่างต่างๆมีการขัดแต่งผิวมาแล้วเกินง่างบางองค์ขัดมาทั้งองค์เลยแต่ถ้าคุณไม่ยึดพิมพ์แล้วคุณจะเล่นยังไงล่ะครับคุณก็จะเล่นแค่เนื้อเก่าแล้วคือตีแท้เหรอสมมติพอคุณขัดแต่งทั้งองค์มาปุ๊บเนี่ยคุณไปใช้โดนเหงื่อโดนอะไรก็คือใช้สวยธรรมชาติเลยแต่ถ้าคุณไม่ยึดพิมพ์ไม่ยึดการหล่อว่าเออวิธีการหล่อที่ผมอธิบายมันปาดยังไงเก็บแต่งหุ่นเทียนยังไงเทหล่อยังไงถ้าคุณไม่เข้าใจอ่ะคือคุณก็แยกแยะเก๊แท้ไม่ได้
อ่า ส่วน คือ พอเราจะเล่นสายพระเครื่องสายรูปหล่อโบราณได้มันต้องศึกษากรรมวิธีการสร้างแต่การที่คุณออกมาบอกโอ้พระงั่งเนี่ยไม่มีตะเข็บลมผมบอกได้เลยนะผมสงสารเกินคุณเป็นคนโง่ที่อวดฉลาดอ่ะคุณรู้ไม่จริง
ตามหลักสากลของพระเครื่องอ่ะมันไม่เป็นที่ยอมรับใช้คำนี้ดีกว่าเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดเขาจะเล่นแท้ในแบบนั้นก็ใครอยากจะได้แบบนั้นก็แล้วแต่เขาอันนี้เราไม่ว่ากัน
นี้ผมบอกโดยตรงนะครับใครที่ติดตามนะครับแค่เขายังไม่ได้ศึกษาสายเครื่องสายรูปหล่อโบราณเขาไม่รู้เลยว่างั่งเนี่ยมันมีหล่อประกบหรือเปล่าเขาบอกว่ามันไม่มีอ่ะมันก็บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่รู้จริงเขาไม่ได้รู้ในสายรูปหล่อโบราณแล้วการที่เขารับประกันงั่งแท้ให้แก่คุณทั้งหลายผมบอกเลยครับเขาพาคุณหลงทาง
เดี๋ยวผมขั้นก่อนสายพระหล่อโบราณจะมีสามสำนักอ่ะที่ไม่มีเบ้าหล่อประกบหรือไม่มีรอยประกบพิมพ์อ่ะมีที่ไหนบ้างคุณโชคชัยบอกเขาหน่อยสิ
อันดับแรกนะครับหลวงพ่อทับวัดทองคือหล่อองค์ต่อองค์ปั้นหุ่นเทียนมาองค์ต่อองค์แล้วคือปั้นจากขี้ผึ้งเป็นองค์แล้วเขาก็เอาเขาเรียกเอาดินไทยประกบแล้วก็หล่อเป็นองค์เลยคือ
อ่ะ เรียกว่าเอาขี้ผึ้งปั้นก่อนแล้วก็ทาด้วยดินขี้วัว
อ่าเขาเรียกว่า
แล้วก็เอาดินไทยประกบเป็นองค์ทีละองค์ไม่มีหินมีดโกนอ่ะอ่ะต้องบอกก่อนมีมีที่ไหนบ้างหลวงพ่อทับวัดทองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรูปหล่อนะครับและอีกสำนักหนึ่ง
แล้วก็ อ่า หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกยุคแรกๆก็หลวงปู่อิ่มหัวเขายุคแรก
อ่า
ยุคหลังๆของหลวงปู่ปู่อิ่มวัดหัวเขาจะมีจะมีรอยประกบแล้วยุคหลังๆ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่า พระเกจิยุคไหนสร้างที่แบบมีหล่อหล่อประกบกันไม่มีแค่นี้คุณก็ตายแล้วครับ
การที่คุณมารับประกันงั่งให้คนอื่นแท้เนี่ยคุณรู้ไม่ไม่รู้กรรมวิธีการหล่อวิธีการสร้างคุณก็พาคนอื่นเขาหลงทางแล้ว
และเขายังบอกได้ว่าการการหล่อประกบพิมพ์ไอ้หลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยผมยกตัวอย่างแล้วกันนะเขาบอกว่าหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยมันไม่มีรอยตะเข็บเหมือนกันหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยมันหล่อสองแบบหล่อแบบช่อกับหล่อแบบประกบเหมือนกันครับ
หล่อแบบช่อคือหลวงพ่อเงินรูปหล่อโบราณคือหล่อพิมพ์นิยมหล่อโบราณก็คือไม่ได้หล่อเป็นช่อคือปั้น ประกบหุ่นเทียนหน้าหลังปุ๊บแล้ว
ก็พูดง่ายๆใช้หินมีดโกนเหมือนกันแล้วก็มาถอดเป็นองค์ๆถอดแม่พิมพ์ออกมาเป็นขี้ผึ้งทีละองค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเบ้าหล่อประกบ
หน้าหลัง แต่อันนั้น หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาคืออาจจะเป็นสามชายสี่ชายห้าชายอันนี้เราก็ไม่รู้รายละเอียดมากแต่อันนี้เทหล่อทีละองค์
คำว่าทีละองค์คือถอดจากบล็อกแม่พิมพ์หินมีดโกนก่อนแล้วนะเป็น master ถูกไหม
ใช่ใช่แล้วก็เอาดินขี้งัวพอกแล้วดินไทยมาพอกดินขี้งัวอีกทีแล้วก็หล่อทีละองค์คือหยอดแบบขนมครกอะหยอดทีละองค์
อ่า คำว่าทีละองค์ที่เราพูดเนี่ยที่พึ่งทีละองค์เนี่ยมันก็มาจากหินมีดโกนเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกหินมีดโกนเป็นต้นฉบับมันจะผิดเพี้ยนจากหินมีดโกนไม่ได้
อ่า ถูกต้องครับ มันก็อาจจะผิดเพี้ยนได้แต่มันขึ้นอยู่กับการอ่ากับการถอดเป็นองค์แล้วก็อยู่ที่การหยอดโลหะเข้าไปในบล็อกเบ้าพิมพ์ถ้าหยอดโลหะเอาไปเทโจ๊กลงไปเงี้ยโลหะความร้อนมาลงไปนั้นเสมอใช่ปะ อีกองค์เทจ้วกแล้วแล้วก็มาเทจริงโลหะมันความร้อนไม่เสมอแล้วในบล็อกเบ้าพิมพ์เนี้ยทำให้เรียกโลหะมันเข้ากันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าความร้อนข้างนอกในเบ้าหุ่นเทียนกับที่เทจากข้างนอก
เขาเรียกว่าอาจจะมีบางองค์ที่อุ่นหุ่นเทียนมาไม่ดี
มันก็อาจจะทำให้พระเนี่ยมีความยับย่นใช่ไหมล่ะอาจจะมีเกิดฟองอากาศคือในพระหลวงพ่อเงินหรือหล่อโบราณทุกชนิดเขาเรียกว่ารอยหลุมตามดจะเกาะตามขอบเบ้าพิมพ์อ่ะอย่างสมมติหลวงพ่อเงินเขาอาจจะเอาหัวเททิ่มลงไปเทหยอกขนมครกไปตรงตูดนะ มันก็จะเกาะอยู่แถวๆตามขอบหัวหรือขอบไหล่เขาเรียกตามบล็อกขอบเบ้าพิมพ์อ่ะมันจะเป็นเม็ดเม็ดคือจินตนาการว่าเม็ดกลมๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เขาเรียกว่าตอนตามตะเข็บตามตะเข็บเบ้าพิมพ์อ่ะที่เป็นรอยประกบอ่ะถูก
จะอยู่ตรงหน้าตรงแก้ม
เรียกว่ามันจะมากหน่อยแต่รอยประกบแล้วก็รูเจาะที่ระบายหุ่นเทียนออก
แล้วแต่การเทอีก
ที่เขาบอกว่าไม่มีรอยตะเข็บคุณไม่รู้จริงครับมีแต่ว่าเขาแต่งเพราะว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านมีชื่อเสียงตั้งแต่ในยุคสมัยที่ท่านมีชีวิตเพราะฉะนั้นช่างในยุคสมัยนั้นนะครับเป็นช่างหลวงไม่ใช่ช่างกิ๊กก๊อก
ผมว่าเขาไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องสายรูปหล่อโบราณหรอกไม่มีรอยตะเข็บเลยไง ผมบอกอยู่แล้วว่าคุณไม่ได้รู้สายรูปหล่อโบราณอย่างแท้จริงจริงปะล่ะเขารู้สายรูปหล่อโบราณอย่างแท้จริงเขาก็จะไม่บอกว่าหลวงพ่อเงินไม่เห็นมีตะเข็บเพราะคนที่เขาเล่นสายรูปหล่อโบราณเขาต้องดูว่าถ้าเกิดหล่อมันไม่มีตะเข็บเขาต้องดูว่าสำนักไหนจริงปะล่ะ
<laughs> และอย่างหนึ่งคือผมกลัวเลยรู้ไหมผมกลัวว่าเขาจะเอาหลวงพ่อเงินบางคลานที่เป็นของเก๊มาดูหรือเปล่าถูกไหมเพราะหลวงพ่อเงินของแท้ๆเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายนะและอย่างบางองค์ที่เขาเข้าใจว่าแท้บางทีอาจจะไม่แท้ก็ได้ถูกไหม
คือผมว่ามันไม่มันไม่รู้มากกว่ามันไม่ได้ศึกษาถ้าหล่อโบราณทุกสำนักคือมีตะเข็บหมด
ใช่ยกเว้นสามสำนักที่เราว่าสำนักที่สี่ก็คืออาจจะเป็นยุคต้นของเขาแค่นั้นเอง
ยกเว้น หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาใช่ยุค
อ่ายุค เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคลิปเนี้ยเราไม่ได้อยากจะโจมตีใครนะครับเพื่อนๆแต่เราอยากจะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่พระสายหล่อโบราณที่เขาเล่นเป็นมาตรฐานน่ะ อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเขาทำกันยังไง
อ่าใช่
นะครับไม่ใช่ว่าคุณรู้ไม่จริงแล้วคุณก็มาให้ความรู้ไอ้ดูแค่เนื้อนี่นะให้เหมือนขันลงหินเหมือนตะเกียงเก่าเหมือนแจกันเก่าก็คือจบแล้วก็หล่อหล่อทีละองค์มันจะเหมือนกันได้ยังไงอ่ะอันนั้นผมผมเถียงครึ่งหนึ่งแล้วกันมันอาจจะผิดเพี้ยนตอนถอดพิมพ์ นะครับตอนโลหะที่มันไม่มีความเขาเรียกไม่มีความ ยังไม่เข้ากันอ่ะเขาเรียกว่ามันก็เลยทำให้โลหะ
บางที
องค์พระเนี่ยพิมพ์มันผิดเพี้ยนไปบ้างใช้คำนี้
บาง ใช่แล้วคือบางทีอาจจะมีการผิดเพี้ยนตอนเข้าเข้าเขาเรียกว่าเข้าเข้าดินเข้าดินพอกเข้าดินเบ้า
อ่า
อาจจะมีตอนเข้าดินเบ้ามันต้องใช้แรงกดเพื่อจะให้พวก โคลนพวกทรายเนี่ยมันเข้าไปอยู่ตามส่วนวงส่วนส่วนเขาขององค์พระองค์ง่างใช่ไหมมันต้องใช้แรงกดเพราะว่าพอกดเข้าไปในหุ่นเทียนหุ่นเทียนอ่ะมันมีความนิ่มความอ่อนตัวแล้วถ้ากดแรง
อ่าอ่าเพราะมันเป็นเป็นขี้ผึ้ง
ๆเออมันเป็นขี้ผึ้งมันเป็นมันเป็นขี้ผึ้งมันเป็นมันเป็นสีผึ้งมันเป็นเทียนอ่ะเออง่ายๆมันก็อาจจะเกิดความแบบบิดเบี้ยวอาจจะอาจจะแบบอ่าคอเอี้ยวไปบ้างไหลเอี้ยวไปบ้างเนี่ยมัน ตามเขาเรียกว่าตามน้ำหนักของคนกดเข้าดินเบ้าเนี่ยมันอาจจะมีได้
อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดสรุปก่อนก็คือพูดง่ายๆคำว่ายึดพิมพ์ของเราเนี่ยมาเราไม่ได้แบบว่าต้องยึดพิมพ์เป๊ะเหมือนหล่อเหวี่ยงนะแสดงว่าคุณไม่เข้าใจคำว่ายึดพิมพ์ของเราละถ้าคุณจะยึดพิมพ์แบบหล่อเหวี่ยงอ่ะ คุณคุณคุณเล่นสายหล่อโบราณไม่ได้คำว่ายึดพิมพ์ของเราเนี่ยคือยึดพิมพ์ตามแบบต้นฉบับของหินมิโกน ซึ่งมันมันอาจจะมีความผิดเพี้ยนได้บ้างแต่มันต้องไม่ผิดรูปทรงไม่ผิดลายมือของผู้แกะถูกไหม
อ่า อ่าใช่
เอาเป็นว่าเราก็ต้องยึดลายมือคนแกะไอ้หินมีดโกนเนี่ยว่าเขาแกะออกมาเนี่ยรูปทรงเป็นยังไงถ้ามันผิดเพี้ยนจากที่แกะมาอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันก็ต้องยึดหลักของหินมีดโกนเป็นหลัก
อ่า ใช่
จะผิดเพี้ยนไปจากไอ้บล็อก master ที่เป็นบล็อกที่เอามาถอด
ใช่
เป็น
ก็ยึด
เป็นบล็อกขี้ผึ้งแต่ละองค์อ่ะมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าต้องไม่ไม่ไม่แหวกแนวจนฉีกแนวออกไปจนศิลปะที่เขาแกะมาเนี่ยมันผิดเพี้ยนซึ่งตรงนี้แหละพวกคุณจะต้องใช้เวลาศึกษา
อ่าถูกต้องต้องครับ
ถูกไหม อ่าใช้เวลาศึกษารายละเอียดของพิมพ์ตำหนิของพิมพ์ตรงนี้แหละที่พวกผมศึกษาจากหินมิโกนผมไม่ได้ไปศึกษาจากขุนเทียนขี้ผึ้งถ้าคุณไปศึกษาแค่ขุนเทียนขี้ผึ้งยังไงคุณก็โดนเก๊ครับ
อ่า อ่า ใช่ เพราะว่าเพราะว่าหล่อโบราณคุณจะยึดพิมพ์เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่ตายตัวมันไม่ใช่มันไม่ใช่เบ้าหล่อเหวี่ยงเหมือนในยุคปัจจุบันจริงปะล่ะ
ถูกไหม เรายึดพิมพ์ในหินมิโกนไม่ได้ยึดพิมพ์ในหุ่นขี้ผึ้ง
อ่าใช่ ผึ้งเนี่ย มันอ่อนใช่ปะล่ะแต่เวลาเข้าดินเบ้าแรงมันอาจจะเกิดการบิดเบี้ยวใช่ปะล่ะเออแล้วตอนที่ว่าอ้าวรอออกมาเสร็จแล้วแล้วโลหะมันอาจจะยังไม่เย็นตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนเราทุบดินออกมาจากจากจากบล็อกเนี่ยจากบล็อกเนี่ยมันอาจจะเกิดการบิดเบี้ยวได้นี่มันก็เป็นไปได้จริงปะล่ะ
อ่าใช่แต่ว่าคุณก็ต้องดูศิลปะลายมือเชิงช่างเขาเรียกศิลปะลายมือเชิงช่างของบล็อกพิมพ์ เพื่อมาเทียบพิมพ์ไม่ใช่ว่ามาดูเป๊ะๆเหมือนเหมือนการดูเหรียญเหมือนการดูรูปหล่อที่หล่อเหวี่ยงคุณคุณเอามาเอามา mix อย่างนี้ไม่ได้การดูเล่ารูปหล่อโบราณมันก็คือการดูแบบหล่อโบราณพิมพ์แบบหล่อโบราณก็ต้องดูยึดพิมพ์แบบหล่อโบราณคุณจะไปเอาการดูยึดพิมพ์แบบหล่อโบราณไปวิเคราะห์การยึดพิมพ์แบบหล่อเหวี่ยงก็ไม่ได้อีกถูกไหม
อ่าไม่ได้ครับเพราะว่ากรรมวิธีการสร้างคนละแบบอย่างกันเลย
เออการที่คุณมาพิมพ์ว่าหรือเหน็บเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าคุณไม่มีความรู้
อืมมันอ่าถูกต้องครับผม
หรือการศึกษาอะไรที่แบบไม่เข้าใจเราก็มาคุยกันไม่ใช่มันเหน็บมาพูดทั้งทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้รู้จริงใช้คำนี้ดีกว่าคุณโชคชัยเดี๋ยวจะหาว่าเรา
อ่า
เรารู้จริงมันไม่ขนาดนั้นแต่เราอยากจะอธิบายให้ทราบถูกไหม
เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นถึงที่แบบว่าโอ้เป็นปรมาจารย์ใช่ปะแต่เราศึกษาสายรูปหล่อโบราณมาจากครูบาอาจารย์ที่เขามีความรู้จริงๆอ่าเออแล้วเราก็ถ่ายทอดให้คนที่เขาอยากจะเล่นสะสมสายงั่งโบราณให้เป็นมาตรฐานจริงๆว่าเออเก่าโบราณมันต้องยึดแบบนี้ยึดพิมพ์อ่าพิมพ์ดูพิมพ์เสร็จแล้วดูกับธรรมชาติการหล่อการแต่งทีวละ
อ่า อ่าอ่า อ่านี่ก็สำคัญนี่แหละที่พวกผมคุยกันเนี่ยเรื่องธรรมชาติการหล่อเนี่ยแหละมาช่วยกันการดูพิมพ์
อ่า
ประกบยังไงแต่งรอยยังไงถูกไหมเนี่ยแหละประกอบกับการดูพิมพ์ไม่ใช่แค่ดูพิมพ์อย่างเดียว
อ่า แล้วพอธรรมชาติการหล่อโลหะที่มันมีความร้อนสูงเนี่ยมันเข้าไปไหม้ดินขี้งัวเนี่ยธรรมชาติที่มันติด
ผมขอขั้นก่อน
อืม
ต้องพูดดินขี้วัวก่อนเดี๋ยวเขาจะงงแล้วก็จะมีคนชอบมันเหน็บเนี่ยว่าอ่าคุณโชคชัยเนี่ยไอเซียนดินขี้วัวถามว่าคุณกำลังเหน็บเนี่ยคุณคุณรู้ไหมว่ามันเป็นการเหน็บที่โชว์ความไม่รู้ของคุณ
อืม
จริงๆคำว่าดินขี้วัวหรือดินแกบมันใช้จริงๆครับคุณโชคชัยเนี่ยพยายามจะให้ความรู้เรื่องนี้นะครับพูดถึงดินขี้วัวก่อนว่าเขาเอามาทำยังไงและทำไมถึงต้องเอาดินขี้วัวมาทำอ่ะคุณโชคชัยอธิบายเลย
โอเคนะครับการที่เขาดินขี้งัวนะครับงัวเนี่ยมันกินหญ้าใช่ไหม แล้วพองัวมันขี้มาเขาอาจจะเอาขี้งัวแบบเหลวๆหรือว่าขี้งัวที่มันแห้งแล้วก็ได้ เอามาผสมน้ำแล้วเขาก็เอาบีบบีบบีบคือหญ้าที่งัวมันกินไปอ่ะมันไม่ได้ย่อยสลายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันก็ต้องมีพวกกากใยเงี้ยพอเขาเอาบีบน้ำมันใช่ปะพอบีบน้ำมันออกมาเงี้ยเขาก็เอานี่มากองอีกทีเอาแต่ที่ละเอียดละเอียดข้างล่าง
เขาเรียกว่ากรองตะกอนออกให้เหลือแต่ดินที่มีเนื้อละเอียด
อ่าใช่ที่จริงคือเศษหญ้านี่แหละแต่เขาไปศัพท์ว่าดินงัวเขาเรียกคำสมัยโบราณไง
คนที่เขาเรียกว่าดินแก่ไปแหละ
แล้วแต่คนจะใช้เรียกนะแต่เขาเอาน้ำที่ว่าบีบออกมาแล้วเขากองนี่แหละเอามาพอกเอามาพอกก็หุ่นเทียนทา
ทาหรือพอกก็ได้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าดินขี้วัวหรือดินแกบหล่อโบราณที่อยู่โรงหล่อในทุกวันนี้ก็ยังใช้นะที่คุณโชคชัยเคยแชร์
ใช่คือเขาเขาเขามีโรงหล่อสมัยนี้นะที่เขา อนุรักษ์กรรมวิธีการหล่อสมัยโบราณไว้จนถึงยุคปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่
แต่ก็น้อย
แต่ที่ผมแชร์คลิปมาลองเข้าไปดูไปศึกษากันได้
ใช้จริงๆใช้เพราะเขาต้องการอนุรักษ์แต่พวกคุณอ่ะไม่รู้พูดเป็นเหมือนกับสนุกปากอ่ะแต่ถามว่านั่นแหละมันถึงโชว์ถึงความไม่รู้ของคุณโชว์ถึงความที่คุณไม่รู้จริง
ใช่ ใช่เพราะว่าคุณอยากจะรู้อะไรคุณต้องศึกษานะผมจะรู้ทุกวันนี้อาจจะรู้แบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างผมว่ารู้งูปลาปลายแค่บอกได้เออกรรมวิธีแบบนั้นแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดถึงคนที่เขาหล่อจริงๆมาละ
อ่ะอ่ะต่อเลยอ่ะดินขี้วัว
เออ สมัยเนี้ยเข้าดินที่ผมบอกเขาบีบน้ำที่ประกองแล้วก็เอาน้ำข้างล่างเนี่ยที่มันมีเศษหญ้าที่มันละเอียดแต่มันไม่ได้ละเอียดคือมันละเอียดมากในระดับหนึ่งจูบน้ำดินขี้งัวที่เหลวๆนี่แหละเนี่ยที่มันมีเศษหญ้าอะไรนะเข้ามาทาทาทาสามรอบสี่รอบแล้วแต่ให้มันหนาได้ในระดับหนึ่ง
เขาเรียกว่าทาแล้วปล่อยแห้งสักพักแล้วก็ทาใหม่ไม่ใช่ทาทีเดียวนะ
อ่าไม่ใช่ทาทีเดียวทาปล่อยแห้งอาจจะสามรอบสี่รอบแล้วแต่ จนมันหนาพอสมควรแล้วพอมันแห้งปุ๊บใช่ป่ะพอเขาทาไอ้คือ
ทาหุ่นเทียนขี้ผึ้ง
ใช่คือเขาที่เขาปาดแต่งไอ้ขอบเบ้าพิมพ์ที่มันประกบแล้วนี่แหละแล้ว
แต่งเขาเรียกแต่งเก็บขี้ผึ้ง
เก็บรายละเอียดใช่
อ่าเก็บแล้วก็มาทาดินขี้วัว
แล้ว แล้วก็มาทาดินขี้งัวพอทาสามรอบสี่รอบแล้วแต่ช่างเขาเห็นควรว่ามันจะหนาพอสมควรคราวนี้เขาก็เอาโคลนหนึ่งส่วนทรายสามส่วนมาผสมกันจุ่มน้ำให้มันหมาดแล้วก็เขาเรียกว่าเข้าดินเบ้า
เหมือนเอามาโปะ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 ให้รอบเลย
โปะรอบไอ้ดินน้ำดินขี้งัวที่ทาทรายกับหินเนี่ยไปเข้าก็หุ่นเทียนโดยตรงเนี่ยทรายเนี่ยมันจะติดในแบบเบ้าพิมพ์มากเกินไป ที่หลวงพ่อเงินพิมพ์พิมพ์ที่ตามีมีอยู่ในเนื้อ
ที่ไม่ใช่พิมพ์นิยมเพราะพิมพ์นิยมเขาหล่อช่อ
พิมพ์ที่ตาเนี่ยที่มันมีเม็ดทรายเม็ดกรวด
อ่าที่เป็นสามชายสี่ชายเลยอ่ะพิมพ์ที่ตาอ่ะ
และงั่งบางตัวก็มีแต่ส่วนมากที่ผมเห็นก็ไม่ค่อยจะมีน้อยเออแต่ก็แต่ก็มี
ไม่ใช่เพราะง่างอ่าทรงเขาองค์ใหญ่กว่าไงมันเก็บแต่งง่ายกว่าผมมองอย่างนั้นนะ
อ่า
แต่ว่าหลวงหลวงพ่อเงินองค์มันเล็กไงมันก็เลยเก็บแต่งยากมันก็เลยรายละเอียดมันก็เลยอาจจะเก็บไม่หมด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เข้าอ่าอ่าดินเหนียวหนึ่งส่วนใช่ปะทรายสามส่วนแล้วก็ ชุบน้ำให้มันมาให้เหลวเนี่ยค่อยๆเขาเรียกเข้าดินเบ้าทีนี้และไอการเข้าดินเบ้าเนี่ยถ้าเรากดแรงไปปุ๊บไอ้ทรายที่ว่ามันเนี่ยมันก็จะทะลุดินขี้งัวเข้าไปใน
อ่าเขาเรียกว่ากดแรงไปอ่ะเศษทรายเศษอะไรเนี่ยมันก็ทำให้มันกดปุ๊บมันก็ไปทะลุถึงถึงไอไอไอหุ่นขี้ผึ้งที่เราปั้นต้นแบบไว้ข้างใน
ถึง ทะลุดินขี้ผึ้งทะลุจากไอ้ดินขี้งัวเข้าไปก็หุ่นเทียนพอมันหล่อเข้าไปปุ๊บไอ้ทรายที่มันติดกับหุ่นเทียนเนี่ยมัน
ทิ้งร่องรอยเอาไว้ที่หุ่นเทียน
อ่า พอจอหล่อเนี่ยโลหะมีความร้อนสูงรอบที่พึ่งออกมาเข้าไปแทนที่แล้วทรายที่มันติดอยู่ในหุ่นเทียนฝังเข้าไปในเนื้อใช่ปะไปหุ้มทรายอีกทีแต่นี่แหละคนที่ไม่ได้ศึกษาก็ไม่รู้
ที่เป็น
แล้วก็บอกกรรมวิธีการสร้างไม่ถูกอยู่ไม่เรียบคือมันจะเห็นเลยมันจะเห็นเลยว่าทรายแต่มันต้องใช้กล้องส่งในในระดับ
อ่าหรือก็จะมีบางจุดก็จะเป็นฟองอากาศตอนหล่อที่ลงไป
อ่า ใช่ใช่คือฟองอากาศที่มันไหลออกจากขอบเบ้า
อ่าไม่ก็คือว่าง่ายๆคือฟองอากาศตอนที่ น้ำโลหะมันไล่ขี้ผึ้งออกจากหุ่นเทียน
ใช่อันนั้นถูกต้องครับโลหะมันเขาเรียกว่ารอยตามดอาจจะรอยเล็กรอยใหญ่มันแล้วแต่เออ
ตรงนี้แหละครับที่ผมพวกผมจะสรุปว่าเราไม่ได้ดูแค่พิมพ์เราต้องดูธรรมชาติของการหล่อด้วย
ใช่ ถูกต้องครับผม ธรรมชาติการใช้งานคือมันต้องควบคู่กันไปหมดเลย ไม่ใช่เราดูแค่โลหะอย่างเดียว โลหะเก่าเดี๋ยวนี้มันทำได้ครับผม แต่ขั้นตอนการกรรมวิธีการหล่อโบราณมันทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่เป๊ะอ่ะ
ทำไม่ได้
พูดง่ายๆก็คือเอาเป็นว่าที่เขาบอกว่านะหลวงพ่อเงินบางคลานไม่มีเบ้าหล่อประกบไม่มีรอยตะไบไร้รอยตะเข็บข้าง
อ่า
ผมเถียงเลยว่ามีครับแต่ว่าถ้าพิมพ์นิยมเขาเก็บตะเข็บจนคุณไม่เห็นคุณส่องไม่เป็นคุณดูไม่ออกคุณก็จะมองว่าไม่มีตะเข็บถูกไหม
ใช่ นิยมคือนิยม A นิยม B นิยม C
อ่าหล่อช่อทั้งหมดครับหล่อช่อทั้งหมดยังไงก็ต้องมีถูกไหมรอยตะเข็บอ่ะ
เอา รอช่อ อ่า รอยตะเข็บต้องมีครับผมแต่เขาจะเก็บจนเนียนแทบจะมองไม่เห็นตะเข็บ
เพราะเขาเป็นช่างหลวงช่างระดับฝีมือทำเพราะหลวงพ่อเงินท่านเป็นพระที่เป็นเกจิมีชื่อเสียงตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
อ่า อ๋อ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเก็บแต่งให้เป็นงาน masterpiece ของเขาอะที่พิมพ์ขี้ตาสามชายสี่ชายอะไรเงี้ย เป็นการหล่อแบบงั่งเราเนี่ยแหละก็คือเบ้าหล่อประกบ
ใช่ใช่
จะเป็นเขาเรียกหล่อทีละองค์โดยใช้หุ่นเทียนขี้ผึ้งและต้นฉบับก็จะเป็นหินมีดโกนเหมือนกับงั่ง
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีรอยตะเข็บข้างเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ามันต้องแกะบล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลังแล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมจะมาวันนี้ก็จะบอกคุณด้วยว่าสิ่งที่คุณพูดน่ะมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งคุณไม่รู้จริงกับสองคุณส่องหลวงพ่อเงินเก๊ครับเอาเป็นว่าเราไม่อยากโจมตีใครเอาเป็นว่านะพวกผมวันเนี้ยที่จะมาเนี่ยจะบอกว่าการให้ความรู้แบบเชิง
อืม เยอะ
พระสายหล่อโบราณที่มาตรฐานพระเครื่องเขาเล่นยังไง
อืม
นะครับอีกอย่างนึงคือผมไม่อยากจะโจมตีใครถ้าไม่จำเป็น นะครับไม่อยากจะไปว่าร้ายใครเอาเป็นว่าใครจะเชื่อถือพวกผมหรือไม่เชื่อแล้วแต่เงินของคุณความเชื่อของคุณนะครับแต่ผมอยากให้คุณมีสติแล้วก็ศึกษาสายหล่อโบราณอื่นและเทียบดูนะครับศึกษาจากคนที่มีความรู้หน่อยนึงนะครับศึกษาจากคนที่มี ข้อเท็จจริงมีความรู้จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเอาแค่ชอบอ่ะเล่นแค่ชอบก็จัดไปเงินของคุณแต่ที่ผมมาพูดวันนี้ให้พวกคุณทราบกันเนี่ยอยากให้รู้ข้อเท็จจริงว่าการหล่อโบราณมันสร้างแบบไหนและการยึดพิมพ์ของพวกเราเนี่ยเราดูพิมพ์จากพิมพ์หินมีดโกนเราไม่ได้ดูพิมพ์จาก หุ่นขี้ผึ้งที่คุณบอกว่ามันหยอดทีละองค์มันจะเพี้ยนมันเป็นไปได้ทั้งหมดว่ามันต้องเพี้ยนอ่ะใช่ไม่เถียงแต่เพี้ยนยังไงมันก็จะไม่แตกออกจากพิมพ์หินมีดโกนที่เป็นต้นฉบับหรือพิมพ์ master ได้ถูกไหม
อ่า อ่าใช่ถูกต้องครับผมมัน
แล้วตำหนิในพิมพ์ที่อยู่ในหินมีดโกนมันต้องถอดออกมาได้ทั้งหมดไม่ใช่ว่าในหินมีดโกนมีตำหนิในพิมพ์แต่ว่าในหุ่นเทียนไม่มีอันนั้นเก๊ครับ
ใช่ แน่นอนครับผม ก็เหมือนกับไอ้หุ่นเทียนมันก็เหมือนกับพระเหรียญสมัยนี้แหละที่เขาสร้างก็มีในพิมพ์มาอยู่ว่าล่ะแต่สมัยนี้ช่างเขาจงใจแกะเพื่อให้รู้
ตำหนิในพิมพ์ที่เราคุยกันเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแต่ทุกวันนี้มันดูแค่นี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีการถอดพิมพ์
ถูกต้องครับผม
เราก็ต้องดูธรรมชาติการหล่อประกอบเนี่ยแหละครับที่พวกผมมาคุยกันวันนี้แหละปกติผมไม่อยากพูดนะเพราะผมก็รู้กันเราก็ดูวิธีการหล่อโบราณเป็นเนี่ยมันก็ทำให้เราดูแยกแยะเก๊แท้ของธรรมชาติการหล่อได้ดี
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆผมไม่อยากจะมาพูดให้พวกคุณทราบด้วยซ้ำคุณจะได้เล่นแบบของคุณไปแต่ที่ผมจะมาพูดวันนี้เพราะผมอยากให้คุณรู้ว่าเนี่ย การหล่อโบราณมันต้องดูธรรมชาติการหล่อด้วย
ถูกต้องครับผม
ไม่ใช่ดูแค่พิมพ์พิมพ์ก่อนหนึ่งสองมาดูธรรมชาติการหล่อแล้วมาจบที่ธรรมชาติการใช้งานครับสามอย่าง
ใช่ ถ้าคุณดูธรรมชาติการใช้งานไม่ออกก็เรียบร้อย สมัยนี้แต่งผิวลมน้ำยาชุบ โอ้โห สารพัดเลยครับผม
และทำได้ดีด้วยแหละครับทำผิวได้สวยอ่ะผมไม่เถียงทำดินได้สวยแต่ของเก๊ทุกวันนี้นะ
ทำผิว ได้
เชื่อไหมไม่กี่วันมาครับผมเห็นแย่งกันจังเลยมีการช่วงชิงซื้องั่งแต่สุดท้ายมันก็ไม่แท้นะในสายตาผม นะแต่ผมไม่เอ่ยแล้วกันว่าองค์ไหนเนาะก็เอาเป็นว่าแต่มันก็มันดูดีไม่เถียง
โอเคเลย
ผมผมเห็นแล้วก็โถดเลาะกันนะสองคนนะเรานะเห็นแล้วก็ตลกนะ โอ้แย่งกันจะเป็นจะตายแย่งของเก๊กันจะเป็นจะตายนะ
ถ้าแท้ ถ้าแท้คงซื้อไปแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ปล่อยให้พลาดอยู่แล้ว
เอานะก็ต้องปล่อยให้เขาเล่นตามแบบฉบับที่เขาอยากเล่นกันแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดในแบบฉบับพระเครื่องที่เราเล่นกันเชื่อพวกผมนะครับวงการพระงั่งจะได้เติบโตแล้วก็เป็นที่ยอมรับหลักสากลนะครับผม
ใช่ ถูกต้อง ถ้า ถามว่าทำไมผมถึงเอากรรมวิธีการดูสายเครื่องสายรูปหล่อโบราณมาพิจารณา เราเล่นงั่ง เพราะงั่งเนี่ยมันอายุสี่ห้าร้อยปีสามสี่ร้อยปี กรรมวิธีการสร้างมันเหมือนกับพระหล่อโบราณตั้งสมัยพวกสุโขทัยเชียงแสนอะไรแล้วแต่
อ่าใช่ใช่หล่อไปใช้บ้านเล่าประกบเหมือนกันเบ้าประกบเหมือนกัน
กันหมดจริงปะล่ะ ถ้าคุณจะมาแยกว่าเออไม่มีบ้าประกบเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม
ก็เลยบอกให้เพื่อนๆรู้หน่อยว่าสิ่งที่เพื่อนๆกำลังเรียนรู้อ่ะดูด้วยครับฟังได้เสพได้แต่ว่าต้องมาวิเคราะห์ข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับผม
ไม่รอดของเก๊แน่นอน
แกมีโหลดแล้วผมจะบอกว่ายุคสมัยนี้เงินทองหายากนะจะซื้ออะไรก็พยายามอย่าฟังนิทานนะครับ ดู
แล้วก็อย่าอย่ายึดที่ว่าของถูกอย่างเดียวของถูกใครๆก็ชอบนะครับแต่ว่าได้ของเก๊มาก็เหมือนโยนเงินทิ้ง
อ่า ผมชอบผม ผมเองยังชอบเลยของถูกจริงปะล่ะแต่เราก็ต้อง ใช้สมองวิเคราะห์พิจารณาว่ามันถูกเพราะอะไร แล้วมันแท้จริงหรือเปล่า
ไหนๆเราคุยกันยาวละก่อนจะจบคลิปบอกพวกเพื่อนๆก่อนนะว่าไอการที่บางคนส่งมาขายแล้วบางทีเราเลี่ยงที่จะตอบเก๊แท้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราก็ไม่อยากวิจารณ์ นะครับสองส่วนหนึ่งเราก็ดูแล้วไม่ดีอ่ะเราถึงจะปฏิเสธเพราะถ้ามันดีอ่ะผมผมถามซื้อหมดแหละแต่ผมอยากให้พวกเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งมาตรวจเช็คอ่ะพวกผมสองคนนะทั้งผมและโชคชัยบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้รับตรวจเช็คแบบแบบฟรีอ่ะพวกผมรับตรวจเช็คแบบออกใบ cer อย่างเดียวนะครับเราต้องการมีหลักฐานการตรวจเช็คอย่างถูกต้องและอย่างหนึ่งก็คือมันหนึ่งมันก็เสียเวลานะครับสองมันมีการ เราตรวจเช็คจากองค์จริงไม่ได้ดูจากรูป
อ่าใช่ใช่
การความผิดพลาดการคำครหา
ดู ดูจากรูปมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เราเคยดูรูปเราดูว่าแท้แต่มาตัวจริงยังเรียบร้อยอีก
อ่าใช่ใช่นะครับอ่าวันนี้เราก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันคุณโชคชัยวันนี้ผมว่ามันยาวแล้ว เผื่อพรุ่งนี้เรามีโอกาสจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับที่มีรายการ
อ่าโอเค
The Ghost เอาเรื่องพระงั่งไปเล่าอยู่เรื่องนึงไม่กี่วันนี้นะครับ
อ่ะ
คือไม่อยากจะเอ่ยชื่อคนที่ขายไปมากเพราะว่าในรายการ The Ghost ก็เอ่ยไปแล้วว่าคนขายให้เป็นใครนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ส่วนตัวนะผมผมบอกเลยว่ารายการ The Ghost ก็ก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องการใช้พระงั่งหรือมีความรู้เกี่ยวกับพระงั่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็เหมารวมเป็นผีเป็นพายตรงนี้เดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาคุยอีกทีหนึ่งว่า ว่าสิ่งที่คนกำลังเข้าใจผิดอ่ะนะครับเกี่ยวกับสายพระงั่งอ่ะเยอะมากถูกไหม
ผมมองว่าอย่างนี้นะเขาพูดในสิ่งที่คนอยากจะรู้อยากจะฟังเฉยเขาทำรายการประมาณแนวแบบนั้นอยู่แล้วจริงปะล่ะแต่เขาไม่ได้ให้ความรู้ในทางที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ย ก็ต้อง
เพราะว่าพระงั่งอะครับครูบาอาจารย์ที่สร้างมาระดับนี้นะครับเขาสร้างมาเพื่อตอบสนองกิเลสอยู่แล้ว
อืมใช่
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่คนที่เอาไปใช้อ่ะมันตอบสนองกิเลสตัณหาไม่พอครับ มันเอาไปดันไปไปมิกกับสายผีสายพาอีกมันก็เลยทำให้มีปัญหา
อืมถูกต้องใช่ครับผม
นะครับก็เลยอยากเตือนสติเดี๋ยวมีโอกาสนี้เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเดี๋ยววันนี้พอละดึกละนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าพวกผม
โอเค
นะครับไม่ถูกพูดไม่ถูกต้องหรือว่าคิดว่าไม่โดนใจอ่ะเป็นว่าขอโทษและเลื่อนผ่านเลยครับไม่ต้องไม่ต้องฟังเนาะ
ใช่ถ้าผมไม่ถูกใจใครผมก็ผมก็บล็อกทิ้งเลยแล้วก็ผมไม่สนใจด้วยว่าจะพูด
อ่าเลื่อนผ่านเลยครับไม่ต้องสนใจพวกผมใช่ไหม
ใช่ใช่
การที่คุณมาดูคลิปพวกผมแสดงคุณมาสนใจอ่ะคุณมาสนใจแล้วแต่คุณและคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าคุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณนะครับผมเล่นในแบบฉบับมาตรฐานพระเครื่องครับผมบอกแค่นี้แหละ
ถูกต้อง
ใครเล่นแท้แบบอื่นช่างเขา
เราเล่นตามแบบฉบับของสายรูปหล่อโบราณนั่นอืม
ได้โอเคคุณโชคชัยวันนี้ขอบคุณมากเพราะว่า นะครับก็วันนี้เพื่อนๆฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเดี๋ยวยังไงว่างๆผมจะเอาคลิปนี้มาตัดนะครับให้มันกระชับขึ้น
โอเค
นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับคุณโชคชัยสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม